สวัสดีตอนเย็นๆพี่น้อง มาเที่ยวอ่างทับเหล็กแม่นบ่
ซักซับเหล็ก
เออซับเหล็ก อ่างซับเหล็กพี่น้องเนี่ย บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ลูกชายพามาเที่ยว ตอนเย็นๆพี่น้อง เนี่ย ข้างหลังก็สิเป็นเขา เป็นเขา
อันวามาแล้วอันวา
พี่น้อง
อันวา
เป็นเขาพี่น้อง มากับลูกสาวลูกชาย มาเบิ่งว่าที่แถวนี้มันน่าอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่ง ลูกชายพามาเบิ่ง มาเบิ่งที่ ว่ามันน่าอยู่บ่แถวนี้ มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ จั่งใดเนี่ยอู้พี่ป้อม มันจะถมเลิกได้นี่ลูกนี่กะบาน
นั่นน่ะดิ
ใช่ไหม
ที่คุยอ่ะบอกว่ามันถมลึก
อืม ถมเลิกแห้ง
ถ้าสมมติว่าเราเอาฝั่งเนี้ยเนาะมันจะถมลึก
มัน ติดวัด
เหมือนเขาเอาดินจากฝั่งนู้นขึ้นมา
อืม นี่บักนาว บ้านเพื่อนของลูกชาย อยู่ลพบุรีลพบุรีพี่น้อง โอ้มันเลิกแห้งเลยนี่
นั่นตีล่ะ
เลิก
ก็นี่เลยทางรถไปจน
อืม
เฮาสิถางลงไปอีกก็ได้
อันนี้ตรงนี้เขาเอาแล้ว
บ่มีหยังวะก็สิเบิด
อ้าวเขาเฮ็ดหยังไว้ของไผ
ของเจ้าของเขา
โอ้
เขาสิขาย
อืม
ก็ยังว่าเขาสิขายยังว่า
อืม
แปดแสนล่ะ มีอยู่สี่ไร่
ลูกชายพามาเบิ่งที่พี่น้องเอ้ย
ใช่
มาเบิ่งที่
สายขี้เป็ด
เบิ่งที่อยู่ลพบุรี มาเที่ยวน้ำพร้อม ข้างหลังเป็นเขาพี่น้อง ข้างหลังเป็นภูเขา แต่ข้างหน้าเป็นอ่างน้ำ นี่บ้าน ตากอากาศของหมู่เพิ่น ของเพื่อนลูกชาย ข้างหน้าติด ได้พาแม่มาเบิ่งว่ามันเป็นตาอยู่บ่พอ พอเอาบ่ <laughs> โอ้นี่ ต้นต้นหยังนี่โอ้นี่เด้นี่ไงต้นสโหนนี่ไง นี่เด้ต้นสโหน เขาขุดหยังนี่พี่ป้อม ขุด ปลูกของ นั่นพี่น้อง เบิ่งดอกสโหน่งามงาม บรรยากาศกะ ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีอยู่ แต่ทางเขามามันลึกซะเหลือเกิน ลึกพี่น้อง ข้างหน้าพูนก็เป็นวัด พี่น้อง วัดอยู่ในภูเขา เพิ่น นี่แต่เขาพี่น้องเอ้ย อยู่ในกลางเขาพอดีเลย อันนี้เพิ่นใส่หยังพี่ป้อม โซลาร์เซลล์
ไม่ไฟฟ้าสิ
เหรอ
ไฟฟ้าถึง โซลาร์เซลล์ก็แบบประหยัดไฟ
ชอบไหมพี่ผิง ชอบไหม ฮะ ไม่ชอบ พี่ผิงบอกไม่ชอบ ผิงบอกไม่ชอบเลย ผิงบอกไม่ชอบ อยู่ลพบุรีพี่น้องเอ้ย ลพบุรี บ้านเพิ่นก็น่าอยู่อยู่เพิ่นเฮ็ดบ้าน ตากอากาศเพิ่น เออข้างหลังก็เป็นเขาเนาะพี่น้อง ดิน แถวนี้มันดิน ดินดำดีพี่น้อง เอ้ยบักนาวเพิ่น บักนาวเป็นโงนๆอยู่พุ่นน่ะ เอ้ยบักนาว เทิงบักฮุงเพิ่น น่าอยู่อยู่พี่น้อง โอ้ยแต่ลูกสาวหล่าบอกว่าบ่มักว่าซั่น บ่มักเลย น่าอยู่อยู่ พุ่นน่ะ บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่บรรยากาศ มาเที่ยวดูมาเที่ยวดู ปลูกบักสีดาน้ำพร้อม ต้นสีดา <coughs> สิดาเพิ่น มีคนเฝ้าบ้านให้อย่างดีเลย พี่น้องเอ้ยเห็นเนาะคนมีเงินมีทองมัน ธรรมดาละ พี่น้องมาหาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะ บรรยากาศยามแลงของลพบุรีอากาศดีมากเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าถำ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ให้ผ่านพ้นกับ สิ่งบ่ดีมางามเนาะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุจ้าสวัสดีจ้า